สวัสดีครับ ผมประสิทธิ์เซลล์ฟอร์ดสุดคุ้มนะครับ วันนี้ผมอยู่กับรุ่น Everest สองจุดศูนย์ TitaniumSports นะครับ สีขาวมุกคันนี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ผมเตรียมส่งมอบให้กับคุณลูกค้า จัดโปรโมชั่นพิเศษเลยครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ห้า ปี เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า รายละเอียดคันนี้มีอะไรบ้างครับ เชิญครับ ครับ รุ่นนี้จะเป็น Everest รุ่น TitaniumSports นะครับ สีขาวมุก ราคาตัวรถจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท รุ่นสปอร์ตจะมีความพิเศษคือด้านหน้ากระจังด้านหน้าจะเป็นสีรมดำนะครับ พร้อมไฟโคมดำ ได้แม็ก ยี่สิบ นิ้วลายสปอร์ตนะครับ ถัดมาก็จะมีตัวสติ๊กเกอร์ตกแต่งด้านข้าง เขียนคำว่าสปอร์ตให้เลยนะครับ คันนี้เตรียมส่งมอบให้กับคุณลูกค้านะครับ มีติดตั้งตัวเบ้ามือเปิดกันรอยพร้อมกันสาดนะครับ ด้านท้ายนะครับก็จะมีครอบไฟท้ายสีดำนะครับ หัวรุ่นสปอร์ตก็จะมีคาดท้ายคำว่า Everest สีดำเหมือนกันนะครับ พร้อมชายด้านล่างสีดำ Everest Sport ก็จะมาพร้อมเซ็นเซอร์หลังอยู่แล้วนะครับ สี่จุดพร้อมกล้องมองหลังนะครับ เป็นภาพสีโชว์ที่จอกลางเลยนะครับ ตัวจอก็จะมีทั้งเส้นบอกระยะด้วย เป็นรถสไตล์ ห้าบวกสอง ที่นั่งครับ ปรับเป็น ห้า ที่นั่งก็ได้ หรือปรับเป็น เจ็ด ที่นั่งก็ได้นะครับ แถว สอง แถว สาม ปรับพับแบนราบได้หมดเลยนะครับ คันนี้โดยปกติก็จะมีสีขาว สีดำ สีบรอนซ์เงินนะครับ แล้วก็สีพิเศษสีขาวมุก สำหรับ Everest รุ่นสปอร์ตนะครับ จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้านะครับ สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร มาพร้อมกับเกียร์ สิบ สปีด เชนเกียร์ได้เหมือนเกียร์ธรรมดา ลากรอบเกียร์เองได้เลยนะครับ ค่อนข้างประหยัดแล้วก็สมรรถนะสูงค่อนข้างแรงด้วย เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับ ภายในนะครับ จะมีการเดินตะเข็บด้ายสีน้ำเงินนะครับ สำหรับรุ่นสปอร์ต ไม่ว่าจะเป็นแผงประตูนะครับ คอนโซลด้านหน้านะครับ พวงมาลัย หุ้มหนังเดินตะเข็บด้ายสีน้ำเงินเหมือนกันนะครับ ตัวเบาะนะครับ พร้อมมีสกรีนคำว่าสปอร์ต เพิ่มความเป็นเอกลักษณ์และเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวเบาะและตัวรถนะครับ คันนี้จะเป็นสไตล์ห้าบวกสองที่นั่งนะครับ ปรับเป็นห้าที่นั่งหรือก็ได้ หรือปรับเป็นเจ็ดที่นั่งก็ได้นะครับ แถวสองแถวสามปรับพับแบนราบได้หมดเลยนะครับ สามารถปรับเบาะที่นั่งแถวสองแถวสามแบนราบได้หมดเลยนะครับ เพิ่มพื้นที่ในการวางสัมภาระด้านท้าย กว้างขวางนะครับ มีแอร์ราวทุกที่นั่งนะครับ มีเข็มขัดนิรภัยทั้งหมดเจ็ดจุดเน้นความปลอดภัยเลย ประตูท้ายไฟฟ้านะครับ มีระบบ Jam Protection นะครับ ป้องกันประตูหนีบ เป็นยังไงบ้างครับกับแคมเปญพิเศษพิเศษกับรถรุ่นพิเศษพิเศษแบบนี้ สนใจติดต่อหาผมได้เลยนะครับ ผมประสิทธิ์เซลฟอร์ดสุดคุ้มนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สอง หก ห้า สอง หก สอง หรือจะเป็น ไอ ดี ไลน์ พี อาร์ เอ เอส ไอ ที ศูนย์ เก้า เก้า หก สอง หก ห้า สอง หก สอง ช่องทาง YouTube นะครับ โปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้ม ยังไงแคมเปญพิเศษนี้มีจำนวนจำกัดนะครับ ท้ายนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ วันนี้ขอบพระคุณครับ